Phangan วันที่หนึ่ง เที่ยงคืน อ่าก็ไปรับคุณนายนะครับ ที่ Airport Link รามคำแหงเนี่ยพี่ยามแกก็ปิดแล้วไง เที่ยวสุดท้ายละ คุณนายก็มานะครับ พร้อมกับกระเป๋าสีแดงคู่ใจของเธอ ก็กินข้าวพักผ่อนนะครับ รอจนตีสี่ครึ่งก็ออกจากคอนโด แล้วก็เรียกแท็กซี่ไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ถึงสนามบินก็ต่อคิวรับตั๋วปกตินะครับ นี่คุณมาม่าบิ๊กแพ็คก็ถ่ายรูปคู่กับลิซ่าแบ็คพิงค์นะฮะ ผู้ร่วมเดินทางวันนี้ก็คือคุณนายครับ ส่วนอีกคนก็คือผมเองนะครับ นี่ก็มีความสุขครับ นานๆทีได้มาเที่ยว อุกะอุกะ ซึ่ง ไอเวนิมยังไม่รู้ครับ ว่าเดี๋ยวมันต้องไปเจอกับคนมหาศาลของ full moon party คือต้องเล่าก่อนครับว่าพระจันทร์เนี่ยมันเต็มดวงไปวันที่ สิบห้า แต่ผมเนี่ยจองไปวันที่ สิบหก ผมก็คิดว่าเออรอดแล้วไม่ต้องไป full moon ก็วางแผนขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวชิลๆนะฮะ ซึ่ง มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดฮะ เอาละไม่เป็นไรก็ออกจากสุวรรณภูมิด้วยเครื่องบินเจ็ตนะครับ เอ่อเวียดเจ็ตนะอืมก็มีคนไม่ได้นอนมาทั้งคืนนะฮะสลบกลางทาง นี่ตื่นมาก็มีความสุขสดชื่นครับ เยี่ยมไปเลยนี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสิ เยี่ยมอืมโชว์เล็บเยี่ยมเยี่ยมสิ เยี่ยมเยี่ยม อ่าโชว์โชว์เลยอ่ะโชว์เลยอ่ะโชว์เลยอ่ะโชว์โชว์ก็ลงที่สนามบินสุราษฎร์นะครับ ซึ่งมันเป็นสนามบินเล็กๆนะ ก็ให้เดินเข้าอาคารด้วยตัวเอง ซึ่งเราก็ได้จองตั๋ว joy ticket มานะ ก็คือรถต่อเรือนะครับ นี่รถก็ชิวๆฮะ ขี่ไปร้อยกว่า พี่จะบ้าเหรอพี่ อ่านี่ก็เลย ขอดูหน่อย ของขลัง ที่ทำให้พี่เขากล้าขนาดนี้ อ่านี่ก็คือเกาะที่เราจะไปนะครับ ตรงนู้น และนี่ก็คือเรือที่เราจะขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มตังหงิดตังหงิดนะครับทำไมคนมันเยอะอย่างนี้วะ แต่ความสงสัยก็หายไปนะครับ เพราะว่าได้เจอดีเจชื่อดังนะครับอลันวอลเกอร์นะครับ มาเก็บตั๋ว แล้วก็เลย เออโอเค เดินขึ้นเรือคนเยอะก็ช่างมัน ซึ่งความหลอนของมันก็อยู่ตรงนี้ครับ ผมเห็นเป็นหัวคนฮะ มีแต่หัวจ้องมาที่ผมตลอดเวลา ตลอดสามชั่วโมงของการเดินทางครับ พอครบสามชั่วโมงของความเมื่อยล้านะครับ เราก็ตัดสินใจครับ ให้คนอื่นลงจากเรือไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยลงตามไปทีหลังนะครับ นี่อันนี้ก็คือทยอยลงกันเกือบหมดแล้วอ่าลงมาก็เจอฟ้าสวยครับ น้ำใสครับ แล้วก็สวยสุดก็คือ อันนี้ครับนะใส่อวยนะครับ ขออภัยด้วย ทีนี้ด้วยความที่เรามาวันฟูลมูนครับ มันก็ไม่มีโมไซค์ให้เราแล้ว เดินหาอยู่เป็นชั่วโมงคือเหนื่อยมากกระเป๋าก็หนักครับ สุดท้ายเราก็ได้ Honda Click นะครับ ในราคาที่ต้องมัดจำไปก่อน ห้าพัน บาท ด้วยความเหนื่อยล้าครับ ก็เลยไม่ได้อัดวิดีโออะไรเลยครับ อันนี้ภาพที่เห็นก็คือ ซูมถ่ายเพื่อดูเมนูนะฮะ ร้านนี้ก็จริงๆแล้วอร่อยทุกอย่างนะครับ ที่สั่งมาสี่อย่างก็อร่อยหมดเลย ส่วนเคล็ดลับเนี่ยนะก็คือฉันจะให้แกรอหนึ่งชั่วโมงก่อนจะได้กินทุกอย่างไงล่ะ <laughs> ก็ถ้าใครมีเวลาชีวิตมากพอก็แนะนำให้มาลองนะครับ อ่าอันนี้ก็ด้วยความเหนื่อยล้าอีกเหมือนเคยครับ ก็ขี่รถถึงที่พักครับ โรงแรมที่พักก็คือบุรีรสานะครับ เป็นห้าดาวนะ แต่ด้วยความที่มันเป็น full party มันก็เลย ห้องมันก็เลยเต็มฮะเราก็เลยได้ห้อง pool view นะฮะ ก็โอเคอยู่นะ ไม่ไม่ได้แย่อะไร เดินลงมาจากห้องพักครับ ก็ เดินไปนิดเดียวฮะ ไม่ถึงร้อยเมตรด้วยซ้ำก็จะเจอกับทะเลนะฮะ ซึ่งหาดนี้นะครับก็คือหาดท้องในปาน ซึ่งมันก็จะเป็นหาดทรายยาวนะครับ ตามแนวเลย ซึ่งกิจกรรมที่เราทำก็คือทักครับ baby what's up เจอกันครั้งแรกไม่ได้มาเจอตึกตาม นะก็มีไอโบทะเลครับมาให้เล่น หมาที่นี่คือขนสวยมากเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเบื่อจากหาดทรายนะก็มาว่ายน้ำเล่นในสระของโรงแรมได้ พักผ่อนไปมาก็มืดนะฮะ เราก็สั่งข้าวมากินก่อนนะ เดี๋ยวก็จะไปฟูลมูนนะ ก็จะเป็นสลัดกุ้งกุ้งสดมากครับ แล้วก็เป็นสเต็ก สเต็กนี่โอ้โหโคตรอร่อยฮะสุดท้ายฝนก็ตกหนักครับ อดไปฟูลมูนจบ วันที่สอง ด้วยความที่เมื่อวานครับต้องนอนเร็ววันนี้ก็เลย ตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ นี่ เป็นไงครับ สวยไหมครับพระอาทิตย์ขึ้น อือหือ สุดยอด พออกหักจากทั้งพระจันทร์ทั้งพระอาทิตย์ครับ เราก็เลยมานี่ หาดริ้น หาดริ้นเนี่ยก็เป็นหาดที่ใช้จัดฟูลมูนครับ ซึ่งสำหรับตัวผมนะ ถือเป็นหาดที่สวยที่สุดใน Phangan ครับ ทรายดีน้ำใสครับ เล่นได้สบาย ร้านที่เรานั่งก็คือร้าน Sand and Tan ครับ ซึ่งร้านนี้แต่งสวยมาก แต่ว่าจริงๆอาหารงั้นๆนะ อืมสำหรับผมนะสำหรับผม ส่วนที่ดีก็คือได้นั่งกินน้ำหวานไปแล้วก็ดูวิวทะเลไปครับ แล้วเราก็มานั่งในร่มไม้นะครับ ชิลๆนะครับ แล้วก็เล่นน้ำกันนานอยู่นะ แล้วเราก็ไปเดินเล่นถ่ายรูปกันนะครับ ที่แนวซากปะการัง ซึ่งผมดูดูรีวิวมาก็ไม่ได้มีคนแนะนำตรงนี้นะ แต่ผมรู้ได้ไง ผมก็คือ สุ่มไปฮะ ด้านตะวันตกที่สุดของเกาะก็คือพวกแหลมสีธนูอ่าวสีธนูฮะ แล้วก็ตั้งกล้อง ถ่ายพระอาทิตย์ตกดินมาเลยครับ ซึ่งอันเนี้ยสวยจริงๆละ แต่ช่วงเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุขนะ เพราะว่า ผมวางมือถือแล้วก็ทิ้งแล้วก็ไปเดินเล่น คุยกับคุณนายฮะ ซึ่งผมว่ามันโอเค แล้วเราก็มากินมื้อค่ำกันที่ร้าน Signature Seafood นะครับ ซึ่งเราก็เลือกสั่งหอยนางรมมากินกันก่อน หอยนางรมที่นี่ก็เป็น fruits de mer ครับ ก็เหมือนร้านอาหารฝรั่งทั่วไปนะครับ แต่ว่าคุณภาพดีมากนะครับ ก็ เอ่อมีติดเค็มนะครับหนึบๆตามสไตล์ฟินเดอร์แคร์นะครับ ก็เหมือนเดิมฮะถ่ายมาไม่เห็นอาหารนะ <laughs> เห็นชิ้นสุดท้ายละ อันนี้ก็เซอร์ไพรส์มากครับ ตอนแรกเนี่ย มันจะมีเมนูชื่อ Catch of the Day นะครับ Catch of the Day เนี่ยก็คืออะไรที่เขาจับมาสดๆวันนั้นเขาจะมาทำให้เรากินครับ ซึ่งวันนี้มีปลากระพงครับ ตอนแรกผมก็เอ๊ะปลากระพง มันก็ไม่ต่างจากเมี่ยงปลากระพงกาดโลตัสคำเที่ยงเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็คือ โอ้โห คือบอกว่านี่เป็นหนึ่งในปลากระพงที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่ผมเคยกินครับ คือปกติเนี่ย เนื้อตรงแก้มเนี่ยครับ มันจะอร่อย เพราะว่ามันเด้งใช่ไหมครับ แต่คุณลองคิดดูว่าถ้าเนื้อทั้งตัวมันเด้งเหมือนกับเนื้อแก้มของปลา โอ้โห กินไปนี่คือคิดไปถึงว่าแบบ โอ้โห อยากให้พ่อให้แม่เรามากินเลยนะคะ แล้วก็จบวัน วันที่สาม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นวันเดินทางนะครับ รอยต่อระหว่าง Phangan กับสมุยครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ต่อ part หน้าครับ สวัสดีครับ